สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องปันปัน Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาให้ทุกคนนะคะได้คอมเมนต์นะคะ ตั้งแต่เราลงคลิปอันนี้ไปประมาณสัก 4 นาทีที่ผ่านมานะคะ ให้ทุกคนนะคะได้คอมเมนต์แต่มันฟีเจอร์มันปิดอยู่
แต่บางทีเราก็จะมีกิจกรรม
นี่ทุกคนแล้วก็ต้องอันนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะไปหาคลิปที่เป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวลงเลื่อนลงมานะ ที่ชื่อว่าสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะแนนโนนะคะอีอีอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปนะคะ
แนนโนนะคะ
อันคลิปที่แล้วที่ Q&A อ่ะโอ้โห ไม่มีใครคอมเมนต์เลย โอ้ยโอ้ยปวดหัว เดี๋ยวมาจะมาคอมเมนต์นะคะ อีกอันหนึ่งเนาะคะก็เดี๋ยวเราก็จะพิมพ์ว่าให้ทุกคนโหวตระหว่างโปรโมทช่องกับระหว่างโปรโมทช่องกับอะไรดี ที่เราเคยบอกเล่น map SCP map SCP 3008อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตาดีดีนิ้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ผิดเป็นเหตุ งงโอ้ก็คืออันนี้นะคะ ทุกคนจะสงสัยว่าเวลามีคนคอมเมนต์ใช่ผู้ปกครองของปันปันหรือเปล่าคะคือคลิปนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ปกครองเลยนะคะ ก็คือทั้งช่องของปันนะคะ คือปันปกครองคนเดียว แต่พ่อแม่ก็จะเป็นคนแบบคุมดูอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็คือเราช่องนี้เราเป็นคนทำเองดูแลเอง อันนี้หมดเลยค่ะ แล้วคือไม่ต้องสงสัยนะคะ ที่ทีมงานมีไหม ไม่มีนะคะ ทุกคนเมื่อกี้คือเราโอ้ยทุกคนเมื่อกี้มัน44 sub ทำไมมันเหลือ 43 sub อ่ะทำไมไม่ช่วยกดอันนี้เลย เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ กว่าจะตั้งตัดคลิปได้แต่ละคลิปเหนื่อย เห็นใจปันปันหน่อยนะ เนี่ยกว่าจะได้ 2,000 ครั้งการดูเนี่ย มันยากๆ มันตอนแรกมันก็คิดว่าแป๊บๆเดี๋ยวก็ดังเงี้ยจริงเคยคิดนะคะ แต่ว่าทุกคนไม่ได้ง่ายๆเหมือนที่คิดนะ คือไอ้พวกเนี้ย ยังอยู่ 21 อย่างนี้อยู่เลย ทุกคนลองคิดดูกว่าจะมันจะได้แต่ละคลิปอะ เนี่ย1,800 สองอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เห็นใจปันหน่อย ก็จะนั่งตัดคลิปได้เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันก็อยากแบบทำช่อง channel ให้ทุกคนแบบมีความสุขนะคะ สำหรับคลิปนี้เราไม่มีอะไรจะพูดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับจากไกด์ ให้ช่องน้องปันปัน channel <laughs> น้อง ให้ช่องปันปัน channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ